สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอ้วเฟิร์มชาแนลค่ะ วันนี้เราจะมาลาบหอยกันค่ะ ลาบหอยกันค่ะ ดูหอยเชอรี่ผสมกับหอยกาบตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ทุกคนดูสิคะ ตัวใหญ่มากค่ะ ตาไปงมมานะคะ จาก อ่า ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการลาบเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนทำกันแบบไหนนะคะ แต่เราทำแบบนี้ค่ะ ตามใจเราทำอาหารไม่ตรงสูตร อยู่ที่ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ เราจะกินแบบไหน ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ตามความเผ็ดที่เราชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงชูรส ผงชูรส ใส่นิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาไม่ได้เปิดเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่ไปพอสมควรนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเค็มค่ะ อ่า เราก็มาคลุกให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ โห น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ เอ๊ะ ลืมมะนาวค่ะ มะนาวแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน มะนาว ลืมไปได้ยังไง มะนาวหนึ่งลูกค่ะ บีบมะนาวเลยค่ะ บีบมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ พอก่อนค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวเกินไป อ่า ก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วคั่วเองนะคะ ข้าวคั่วคั่วเอง ตำเองค่ะ หอมด้วยค่ะ อ่า ใส่ข้าวคั่วตามใจเรานะคะ เราอยากใส่มากเราก็ใส่มาก เราอยากใส่น้อยเราก็ใส่น้อยค่ะ เพราะว่าเรากินเอง <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทุกคนดูสิมันน่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน อื้อหือหอมด้วยค่ะ ทุกคนหอมไหมคะ
ไม่หอม
หอมไหมคะ
ไม่หอม
ค่ะ จากนั้น นี่เราก็จะมาใส่หอมนะคะ ใบผักชีฝรั่งค่ะ หรือยี่หร่าค่ะ ต้นหอมไอ พริกค่ะ เราก็จะมาใส่เลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ เพื่อสีสันที่สวยงาม เราก็มาคนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคนดูสิ น่ากินมาก เราชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม อือหือ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม พอแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เรามาใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ ลาบหอยค่ะ ลาบหอยกาบกับหอยเชอรี่ผสมกันค่ะ น่ากินไหมคะ หอยกาบจากบ่อธรรมชาติ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปกินลาบหอยก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ